เอา เตรียมพร้อมเข้าห้องอีก กิจกรรมมันก็หลาย การเรียนก็หลาย จ้อเข้า สิ่งที่ต้องเฮ็ดก็หลายขึ้น ควรจะแยกแยะงานออก งานเร่งด่วน งาน จำเป็น งานบ่เร่งด่วน งานบ่จำเป็นออกจากกัน คันมันสองอันมาพร้อมกันก็ ควรสิเฮ็ดก่อน จำเป็นและเร่งด่วน เร่งด่วนแต่ไม่จำเป็นนี่ก็บ่ต้องปานใดก็ได้ งานเร่งด่วนแต่บ่จำเป็น งานอัพงานแอปนี่บ่เร่งด่วนอยู่ของบ่จำเป็น งานบ่จำเป็นแล้วก็บ่เร่งด่วน งานบ่เร่งด่วนแล้วก็บ่ มีสาระบ่เร่งด่วนบ่จำเป็นนี่มันบ่ค่อยมีสาระก็บ่ต้องสนใจปานใด แบ่งเอาเขียนไว้ งานใดเป็นงานจำเป็นงานใดเป็นงานเร่งด่วน ทั้งจำเป็นทั้งเร่งด่วนทั้งบ่จำเป็นทั้งบ่เร่งด่วน แยกลงไปหัดคิด เฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นความคิดไว้เฮ็ดเป็นช่องไว้ช่องความคิดไว้ คิดว่าสิเฮ็ดหยัง งานการบ้านใดที่มันเร่งด่วน งานการบ้านใดที่บ่เร่งด่วน แต่มันจำเป็น จำเป็นต้องส่งเพราะมันมีล้อค้ำคออยู่ เฮ็ดเป็นช่องไว้ที่ละเฮา แต่ร่างเฮาชีวิตเฮาก็คือการเอาไปใช้บัด สิ่งใดที่มันจำเป็นกับชีวิตสิ่งใดที่มันเร่งด่วน สิ่งใดที่จำเป็นแต่บ่เร่งด่วนบ่จำเป็นเร่งด่วนในชีวิตครับแยกออกซอยออก ฝึกความคิดออก เป็นการจัดการเจ้าของ คันเฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยงานจำเป็นเร่งด่วนก็บ่ค่อยมีเพราะว่ามันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายๆอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็มัน ซื้อไว้จั่งใดดอก ทฤษฎีพหุปัญญาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปจบมาจากฮาร์วาร์ด จบโทเกียรตินิยมมา เฮ็ดงานได้เก้าอย่างคนผู้เดียวเก่งเก้าอย่าง เฮ็ดอีหยังเนี่ยเพิ่นว่า เขียนหนังสือขาย แต่ส่วนมากก็ใช้ไม้แมปออกมามาเฮ็ดไม้แมป พกปากกาทีละห้าสี ขีดออกไปเป็นไม้แมป อันนี้ก็เป็นเทคนิคเขาเจ้าวิธีของเขาเจ้า มีเวลาไปเที่ยวมีเวลาไปนั่นไปนี่ ได้ เกียรตินิยมในมหาลัย อันดับต้นๆของโลกนี่ก็เก่งเติบคนไทย แต่มันซื้อหนังสือหยังวะ ชื่อผู้แต่งชื่อว่าวนิสาเรศชื่อเล่นชื่อว่าหนูดีไปหาเบิ่ง หนูดี อัจฉริยะสร้างได้ว่าหนังสือเขาเจ้าบ่ได้โฆษณาดอกแต่ว่าไปหาเปิดเบิ่ง อัจฉริยะสร้างได้การจัดการชีวิตเขาเจ้ามีเวลาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีเวลาว่างก็หลายเราว่า ข้อสำคัญจะเปิดเมลก็เปิดเฟซดู เพราะมันเวลามันเสียไปหลายมัน เปิดแชทเปิดคุยโทรศัพท์ต้องแบ่งเวลานำ เฮาน้อยๆจังซี่เฮาก็หัดไว้ฝึกไว้มาถ้าได้ไปใช้วิชาในการเรียนการสอนอีหลี ใหญ่ขึ้น ถ้าได้เกือบนิยมนำเขาได้เกือบนิยมได้บ่แม่นเกียรตินิยม เกือบนิยมนำเขา เนี่ย กิจกรรมมันหลายมันต้องรู้จักแบ่งเวลา แบ่งหน้าที่ควรสิเฮ็ดอิหยังบ่เฮ็ดอิหยัง เป็นการจัดการการบริหารจัดการตัวเองการบริหารจัดการเวลา นี่แหละคำว่าบริหารไปเรียนบริหารกับบริหารแนวนี้ละ บริหารเจ้าของซะก่อนก่อนสิไปเรียน บริหารบ่เป็นน่ะจังไปเรียน บริหารเป็นแน่อยาก ขยับความรู้ขึ้นไปอีกก็ไปบริหารขยับขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นการ แนวทางการเรียน เพื่อสิไป ในระดับที่สูงขึ้นเบิ่งว่าเจ้าของถนัดแนวใด มิได้อยากไปเรียนอยากไปเรียนคณะนั้นคณะนี้ เลือกแล้วก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของมักบ่มักเจ้าของเป็นบ่เป็นจังซี่ล่ะ คันเจ้าของมักไปแนวนี้ก็ควรสิเรียนจังซี่ บ่ค่อยพบปะผู้คนบ่ค่อยนั่นค่อยนี่ก็ไปเรียน เฉพาะทางแนวใดแนวหนึ่ง เลือกเรียนเบิ่งเลือกความสนใจเจ้าของเบิ่งแล้วก็เลือก ความถนัดเจ้าของออกมา แล้วก็แน่ใส่ว่าสิไปหยังไปเรียนหยัง มันก็เป็นแนวทางไปเรื่อยคันเฮารู้จักเจ้าของหลายก็รู้จัก อนาคตหลาย สิเฮ็ดจั่งใดสิจัดการกับอนาคตเจ้าของจั่งใด อนาคตเฮาเลือกได้ เลือกไปทางดีหรือบ่ดีเลือกได้ในเบื้องต้นได้ ตอนนี้เฮาก็เลือกดีอยู่ เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของโรงเรียน ขยับขึ้นไปเรื่อยๆมีคนกับสนใจหลายมาเบิ่งหลายโรงเรียนกัน พอมีชื่อมีเสียงไปนำ มีชื่อมีเสียงกับบ่ปานใดก็สู่ความภาคภูมิใจของครูของ โรงเรียนบ่ได้ที่มีต่อนักเรียนเป็นคนดี ไผก็อยากมาเบิ่งมา แย่งมาชื่นชมนำ ผู้ใดเขาก็ซอยก็สนับสนุนมา เห็นความเป็นอยู่ความเป็นไปของเฮาเห็นความเป็นอยู่สู่มือนี่แล้วก็เห็นอนาคตที่สิเป็นไป เห็นทางสิเป็นไป เขาก็คาดหวังว่านักเรียนเฮาสิ ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปต่อในระดับ มหาลัยขึ้นไปอีก นักเรียนอยู่นี่คือเป็นคนดีเนาะผู้ใดก็คิดนำ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นคือโรงเรียนศรีแสงธรรมได้เขาเจ้าก็ย่องมา หน้าบานมา เพราะสิล้างหน้าบ่ได้แต่ละมื้อ เปลืองสบู่ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีผู้มาจัดกิจกรรมนำเขาเจ้ามีเวลาแบ่งออกมา มหาลัยอุบล มาจิตสาธารณะเขาสิมาปลูกต้นไม้มาฮอนทรายมาตัด แต่งกิจกรรมอย่างในวัดในโรงเรียนซอย เพื่อสิเตรียมผ้าป่าผ้าป่าก็อาทิตย์ถัดไป ผ้าป่าก็เป็นกิจกรรม ของผู้ใหญ่ที่มาซอยเหลือโรงเรียนเฮา คือสิฮู้กันเนี่ยล่ะผู้ใด ติดตามข่าวสาร ผ้าป่า รองนายกอดีตรองนายก ที่ปรึกษาผู้ว่าการแบงก์ชาติ ประธานบริษัท สามเจ้าภาพเขาเจ้าสิมาซอย มาสร้างโรงเรียนซอย แต่ว่าอาทิตย์นี้แม่นมออุบลนักศึกษามออุบล ก็พากัน เบิ่งเวลาไว้เคลียร์เวลาไว้ผู้ใดอยากมาร่วมนำเพิ่นเพิ่นสิมานอนอยู่นี่คืนหนึ่ง เตรียมไว้นักเรียนเฮาผู้ใดบ่มีการบ้านหลายผู้นี้ใบมีเวลาหลาย เบิ่งความจำเป็นเจ้าของ อย่าเบิ่งความขี้คร้านเจ้าของ จัดการเจ้าของขึ้น ซ้ำนี่เฮาก็เป็นผู้จัดการที่ดี ไปทางไหนก็บ่ต้องจ้างเฮาเป็นผู้จัดการดีแล้วบ่ได้จ้างผู้จัดการยาก จัดการไปในทางดีทางเจริญทางจิตสาธารณะ ความเสียสละการอยู่ในร่วมกันในสังคมก็คือจิตสาธารณะความเสียสละนี่ละ เฮาก็สิเป็นผู้เจริญเป็นผู้รักใคร่ของหมู่พวกเพื่อนฝูง เจริญในชีวิตเจ้าของตัว ขนาดผู้นำเห็นแก่ตัวมันบ่ค่อยเจริญดอก คันเฮาอยากเป็นผู้นำเฮาต้องมีความเป็นจิตสาธารณะ เอาเท่านั้นละบาดนี้เข้าห้องซะก่อน